สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องเต้ยอยู่วัดอรุณ
ครับ
ราชอาณาจักรนอริช ของเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อน้องเพิ่นน้องเพิ่นเป็นหยัง
นักดนตรีครับเป็นนักดนตรี
เอกโหวตแม่นบ่เอกโหวตเนาะค่ะเนาะนะคะมื้อนี้ก็โอกาสดีเนาะค่ะเพิ่นสิมาเปิดด้วยลายสายสุสแนนนะคะเนาะโอเคเชิญชมกันได้เลยค่ะ
แม่นครับ สุดท้าย แม่นครับ ใช่สวยอยู่
ในกล้องสวยไหมน้องการ ถ่ายเลยเดี๋ยวเข้าไปตัดต่อนะ อืม
เป็นยังไงพี่น้องฟังไล่สุดสายสแนนของน้องเต้ยไปแล้วพี่น้องนะคะถ้านะคะมักม่วนนะคะเสียงพิณเสียงแคนนะคะเสียงโหวตก็อย่าลืมติดตามนะคะ Facebook ของวัดอรุณราชอาณาจักรของนอริทเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิมีการออกเขาเอิ้นออกทัวร์คอนเสิร์ตเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะก็จึงใดก็อย่าลืมฝากน้องๆเพิ่นในเด้อค่ะเด้อนะคะสวัสดีค่ะ